5 เคล็ดลับความงามจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ถึงอายุจะเลยเลข 5 แต่เราก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่เสมอนะคะ คลิปนี้มีเคล็ดลับความงามจากธรรมชาติมาแนะนำกันค่ะ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ใครอยากจะดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ควรจะมีสิ่งนี้ติดบ้านไว้เลยค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนอกจากจะใช้ในการทำอาหารแล้วยังนิยมนำมาใช้ในด้านความงาม ทั้งบำรุงผมแล้วก็ดูแลผิวพรรณอีกด้วยค่ะ เพราะในน้ำมันมะพร้าวนั้นอุดมไปด้วยวิตามินอ e ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีประโยชน์อีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้หมักผม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมานวดหนังศีรษะและหมักผมทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที ก่อนสระผมอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ จะช่วยฟื้นฟูเส้นผมที่แห้งเสีย ให้กลับมานุ่มลื่น เงางาม มีน้ำหนัก รวมไปถึงช่วยลดปัญหาผมแตกปลาย ลดผมหงอกและลดผมร่วงได้ด้วยนะคะ ใช้ลบเครื่องสำอาง เทน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงบนฝ่ามือนะคะ จากนั้นนำมานวดวนๆบนใบหน้าจนกว่าเครื่องสำอางจะหลุดออกมา แล้วจึงล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็คลีนซิ่ง น้ำมันมะพร้าวจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก ช่วยทำความสะอาดรูขุมขน และทำให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นอีกด้วยค่ะ นวดหน้านำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาแต้มเป็นจุดเล็ก ๆ ให้ทั่วใบหน้านะคะ เริ่มต้นการนวดด้วยการนวดย้อนรูขุมขน ตั้งแต่ลำคอค่อยๆขึ้นไปคาง แก้ม ใต้ตา และหน้าผาก แนะนำให้นวดเบาๆประมาณ 3-4 นาที แล้วก็ทิ้งไว้ 30 นาที เพื่อให้ซึมเข้าผิว จากนั้นให้เช็ดออก จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้เนียน นุ่ม ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยกกระชับผิวให้ดูเต่งตึง การนวดหน้านะคะ สามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการค่ะ หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ทั้งนี้แนะนำให้ทำเฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เพราะหากทำช่วงกลางวัน น้ำมันมะพร้าวอาจจะทำให้ผิวหน้ามันได้ง่ายขึ้นค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวกาย และป้องกันผิวไหม้จากแสงแดด ทาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นให้ทั่วผิวกายหลังอาบน้ำ ในขณะที่ตัวยังเปียกหมาดๆเป็นประจำ จะช่วยให้ผิวเรียบเนียน นุ่ม ชุ่มชื้นขึ้น และช่วยป้องกันผิวจากรังสี UV ได้ด้วยนะคะ แถมยังช่วยปกป้องผิวจากการไหม้แดด โดยใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทาบริเวณที่มีอาการ จะช่วยให้อาการแสบร้อนบรรเทาลงได้ค่ะ ลดน้ำหนักน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หากนำมาใช้ประกอบอาหารแทนน้ำมันที่ได้จากสัตว์ จะสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลบำรุงให้หัวใจแข็งแรง และป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ ช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญและช่วยไม่ให้เกิดไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย เหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักสลายพุงได้อีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าประโยชน์จากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั้นมีมากมายหลายอย่างจริงๆนะคะ เพียงแค่รู้จักบำรุงอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะสามารถสวยได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยละค่ะ อย่าลืมลองนำไปใช้กัน เริ่มลงมือทำเพื่อมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจคลิกที่ตะกร้าได้เลยนะคะ